สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ช่วงเช้าก็ว่างนิดหน่อยนะคะ ก็เลยแวะไปที่สวน เพื่อที่จะไปดูต้นไม้ที่ปลูกไว้นะคะ ก็วันนี้ก็แวะมาที่สวนผักของแม่ก่อนนะคะ เพื่อจะเก็บผักมาทำกับข้าวนะคะ ผักสดๆปลอดสารพิษนะคะ อันนี้คือที่แม่ปลูกไว้เองทั้งหมดเลยนะคะ มะละกอก็มีนะคะ มีกล้วย มีผักกาดเขียวปลีนะคะ ผักกวางตุ้ง ผักสลัดเนาะ ก็ที่บ้านก็จะนิยมปลูกผักทานเองนะคะ แล้วก็กินง่ายๆนะคะ เท่าที่มี แล้วก็เวลาก็ว่างเยอะนะคะ ก็มาดู เอ่อ สวนอ้อยนะคะ ที่ปลูกไว้ แล้วก็แตงโมนะคะ ที่ปลูกในสวนอ้อย ก็แตงโมนี้ก็จะมีพันธุ์กินรีนะคะ แล้วก็ซันย่า คือแตงโมที่ปลูกในไร่อ้อยเนี่ย เราจะไม่ใส่สารเคมีนะคะ จะไม่มีสารเคมีเลย แล้วก็จะได้รับปุ๋ยจากธรรมชาตินะคะ ก็คือใช้ปุ๋ยกับอ้อยนะคะ ก็ที่สวนตอนนี้น้ำก็ยังไม่ลงนะคะ ก็คือยังอยู่ในระดับที่แบบเรียกว่าท่วมอยู่นะคะ ถ้าน้ำลงหมดแล้วนะคะ ก็จะเริ่มไถใหม่ แล้วก็จะปลูกอ้อยลงไปอีกนะคะ บรรยากาศที่สวนอ้อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ในช่วงเช้าๆนะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ส่วนดอกสวยๆที่เราเห็นนี้ก็คือดอกผักตบนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ